หน่อยเล่นกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ชิตาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของแม่ชิตาหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอาจารย์มาเบิ่งความซนของเขาเนาะค่ะเนาะเนี่ยมึงดู <laughs> ซนคักนะพี่น้องพูดนะพูดนะพูดนะ ซนคัก สุดยอดเลย อ่ะมาเล่นน้ำเขาเนี่ยลูก นี่ส้น ส้นนี่ตัวดำๆนี่ก็ส้นปุ่น ตัวขาวๆปุ่น แพนด้า แพนด้าหน่อยกับแพนด้าใหญ่ เอ้ยดื้อค่ะพี่น้อง นี่ กำลังดื้อเลย ไปเล่นน้ำเขาลูก มา มาตาไปเล่นน้ำเขาไหมอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เพิ่น ตัวได้ไล่ค่ะตัวได้ไล่ขี้ดื้อค่ะ ตัวได้ไล่ขี้ดื้อค่ะพี่น้อง ไปไป ไป อืมอืมพุ่นน่ะเพิ่นหยอกกันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ยคักพุ่นน่ะ พี่น้อง ขี้ดื้อคักพุ่นน่ะ ยังไงยังขี้ดื้อ ขี้เล่นบ้าม อันอันอันกดอีหยังอ่ะอันไปหน้า กดอีหยังลูก แพนด้าหน่อยตัวผู้อันตัวแม่ มันไป มันเล่นกันนะพี่เป็น ขี้เล่นอ๋ออ๋ออ๋อ อืออืออือ กระดำนะมิ่นนี่ตัวแม่นี่ อันนั้นตัวผู้ ตัวแม่สามไอ้สองตัว กับพี่เป็นพี่พี่เป็นสองตัวกับตัวแม่ อืม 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 อืมเป็นเล่นกันเป็นหยอก มักหยอกไร มักหยอกเจอมักหยอก อะไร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 มีอารมณ์นั้นมีอารมณ์นั้น มีอารมณ์นั้นมีอารมณ์ พูด สองตัวก็อยู่พูด ตัวหนึ่ง อืม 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 ดีค่ะพี่น้องดีค่ะคุณอะคุณอะ อืม เขากัดขาเอา อืมขุดอีหยังอยู่เนี่ยฮะ ขุดอีหยังมันมีอีหยังอยู่ในนี่ฮะแพนด้า ขุดอีหยัง พี่น้องเอ้ย จะสั่งผักแต่ละตัว แพนด้ามานี่ลูกแพนด้า แพนด้า แพนด้าน้อย อื โอ้โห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 มันยังนี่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 คือขี้ดื้อเลยมันยังนี่ฮะฮะฮะ มันยังนี่อ๋อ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  บ่ได้บ่ได้ อะไรในหลุม อ่ะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปหาคาลุ่มกัน อืมอืมอืม โอ้โห มาถือกันมาถือกัน เอามานี่ลูกมา ไปได้ โอ้ปัญหามึงเงียว อีดำน้ำมินนี่อีดำน้ำมินนี่ดำน้ำมินนี่เนี่ยนี่ก็ดำน้ำมินเนี่ย เอ้ยยางบิกเลย ไอ้คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเมชิตาเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยของเมชิตาอ่าหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะอายุดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า